สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับวันนี้ก็พบกันกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อัปเดตนะสถานที่ในแมปของจำลองชีวิตทหารไทยนั่นเองนะครับวันนี้พี่น็อตก็เลยจะพามาดูนะว่าแมปนี้นะครับมีการอัปเดตอะไรบ้างนั่นเองนะครับ โดยการอัปเดตเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำตกนะครับที่เราอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของพี่น็อตเนี่ยนะครับก็จะเป็นน้ำตกนะครับที่ผู้พัฒนานะครับก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นน้ำตกนะครับแต่เมื่อกี้นี้นะครับพี่น็อตลองลงดูไปแล้วเนี่ยมันตกแมปนะครับตรงนี้นะถ้าใครที่ เล่น นะครับน้ำตกตรงนี้ <laughs> ก็อาจจะตกแมปได้นั่นเองนะครับ โอเค นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็มีลักษณะแบบเป็นลำธารนะครับลำห้วยนะครับนี่อัปเดตใหม่แล้วนะครับโอ้ มีอะไรลึกๆตรงนี้ด้วยแต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับไว้สำหรับจุดชมวิวนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจบรรยากาศต่างๆภายในแมปได้เลยนะครับนะโอ้โห ตอนนี้อัปเดตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้มีที่นั่งมีที่อะไรนะครับนี่ นะโอเคเลยนะครับผม นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตรงนี้นะก็จะเป็นแบบพื้นที่น้ำตื้นๆนะเนาะนะตรงนี้นะครับเนาะ ก็จะคล้ายกับคลองชลประทานภายในแมปนะครับ นะครับก็อัปเดตใหม่ก็สดชื่นกว่าเดิมนะครับมีน้ำตกนะครับมีลำธารมีน้ำนะครับมาถึงส่วนตรงบริเวณนี้นะครับอุ้ยพูดเหน่อเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับจากแมปที่ไม่มีสะพานอะไรเงี้ยก็จะมีการอัปเดตนะครับนำสะพานเข้ามาใช้ นะครับนี่ใต้ล่างนี่ครับ ก็จะมีการเอาสะพานเข้ามาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เพิ่มสีสันนะครับมีส่วนเว้าส่วนโค้งของแมป ก็ดูดีนะครับนะโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นคลองของเขาไปเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม นะผ่านหน้าประตูวังนะครับผ่านไปเรื่อยๆนะครับผ่านลานฝึกนะครับนะโอ้โอเคเลย นะครับก็ดูสดชื่นขึ้นนะครับดูแปลกใหม่ขึ้นนั่นเอง นะครับเดี๋ยวพี่น็อตก็จะพามาเดินดูเรื่อยๆนะครับนี่ของส่งน้ำเนี่ยมันก็จะส่งน้ำมาเรื่อยๆนะครับมาจนถึงอีกด้านหนึ่งก็จะมีสะพานเหมือนกัน นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นสะพานระหว่างกรมขนส่งทหารบกกับกรมทหารราบที่112นะครับนี่นะก็จะมีสถานที่ที่มีสะพานอยู่ตรงนี้นั่นเองโอเค นะครับตรงนี้ดูเช็คก่อนน้ำลึกหรือเปล่า นะครับโอ้โห ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ <laughs> นะครับไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่ก็พอดีพอดีครับคุณผู้ชม นะโอเคนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่เขาอัปเดตขึ้นมาใหม่ นะครับน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่อัปเดตใหม่นะครับก็จะเป็นจุดบริเวณของสนามเพาะ ก็จะมีการขุดหลุมนะครับทำเป็นคูเลตเนาะนี่เราก็สามารถเดินเข้ามาด้านในตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็จะมีซอกแบบนี้นะครับนี่ให้เราเดินเข้าไปข้างใน นะครับแบบนี้นะแล้วก็ยิงปืนนะครับเข้าไปยิงปืนได้นั่นเอง นะครับอาจจะมีการยิงปืน นะครับอย่างนี้นะนี่เข้ามาปุ๊บ นะครับนี่ นะก็สามารถเข้ามายิงปืนต่อเป้าอย่างนี้ได้ด้วยนะครับนี่ นะครับเป็นสนามเพาะเอาไว้ฝึกยุทธวิธีนะครับนี่เขาก็ทำเอาไว้ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ นะครับที่ทางผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาอัปเดตนั่นเองนะครับนี่ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับหลายๆช่องนิดนึงเนาะก็จะมีหลายช่องนิดนึง นี่นะครับ เอ๊ะไม่รู้เดินหลงมาทางไหนแล้วนะตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะมี นี่นะครับเนี่ยก็มาซ้อมการยิงปืนนะครับในช่องตรงนี้ได้นะครับในสนามเพาะนะครับนี่ เป็นยุทธวิธีสนามเพาะนะครับตรงนี้เราก็ต้องหมอบเนาะ มันถึงจะไปได้นะครับนี่ต้องหมอบต้องคลานอะไรไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาได้นำมาอัปเดตนะครับนี่พี่น็อตก็ พามาดูนะครับว่าแมปนี้นะครับเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับในแมป จำลอง ชีวิตทหารไทยนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่สามารถใช้ฝึกได้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับพอมาถึงจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ทิ้งรถนะครับสำหรับยานพาหนะต่างๆภายในแมปเมื่อเสกมาแล้วนะครับไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนเนาะอะไรอย่างนี้ไม่มีที่เก็บนะครับเขาก็จะมาอัปเดตทำเป็นที่ทิ้งนั่นเองนะครับที่ทิ้งข้างในนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะเหมือนกับที่พี่น็อตเนี่ยเคยพานะน้องฟิชชิ่งนะครับมาทิ้งรถที่บริเวณนี้นะครับนะก็พานะมาทิ้งตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ตก map ไปเลยนะครับก็จะเป็นอุโมงค์ไว้สำหรับทิ้งรถนั่นเองนะครับต่อมาจะมีจุดของการอัปเดตอีกนะครับคุณผู้ชมก็คือตรงบริเวณที่เป็นลานขึ้นภูมะเขือ นะครับนะเป็นสถานที่ขึ้นภูมะเขือตรงนี้นะครับแต่อาจจะยังไม่ได้ทำป้ายนะครับนี่เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผมว่าสถานที่ location สำหรับการขึ้นภูมะเขือเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณหลังตึกกรมแพทย์ทหารบกนะครับนี่นะเราก็จะมาดูกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับทิวทัศน์นะครับที่มีภูเขา นะครับสวยสดงดงามนะครับมีร่อง นู่นนี่นั่นนะครับตามธรรมชาติของมันนะครับ พอเดินขึ้นมาปุ๊บ นะครับ ตรงข้างบนนี้นะตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นจุดคล้ายๆกับสถานที่พักผ่อน นะครับ แล้วก็จะมีเป็น พับพานะครับไว้สำหรับ นะให้เราดูได้นะครับ ก็คือระเบียงนั่นแหละเนาะเป็นระเบียงนะครับนี่ใครจะมาพักผ่อนนะผ่อนคลายนะครับ หลังจากเหนื่อยจากการฝึกนะครับ ก็มาผ่อนคลายที่นี่ได้เลยนะครับ ว่าแต่ไอ้น้องคนนี้ <laughs> ทำไมมันเดินตามตลอดเลยวะเนี่ยฮะ มันแปลกๆไงไม่รู้ว่าเฮ้ย มันจะทำอะไรพี่น็อตหรือเปล่าว่ามันตามมาฆ่าเปล่าวะ <laughs> นะครับโอเค นะพอมาตรงจุดสถานที่นี้นะครับ ก็จะมีเป็นนี่เลยนะครับ รอบกองไฟนะครับนี่นะเป็นเก้าอี้นั่งรอบกองไฟอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลยนะคล้ายๆกับสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนี่คือจุดเส้นทางขึ้นภูมะเขือนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูเลยนะครับ นี่ก็จะมีต้นไม้แห้งๆอย่างนี้นะครับ นี่จำลองนะครับ นะทำเหมือนนะจำลองนะครับว่าตรงนี้นะครับเป็นภูมะเขือนะครับ ก็คล้ายๆอยู่นะ คล้ายๆอยู่นะครับ นี่ที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ นี่ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมนะก็จะมีป้ายสำหรับบอกนะครับว่านี่นะครับ Welcome to นะครับ Welcome ภูมะเขือนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีสถานที่ตรงนี้ แล้วก็จะมีส่วนของสกายวอล์กนิดหน่อยนะครับ ยื่นออกมานะดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุดใน map เลยนะครับ นี่ใน map นะครับ อันนี้เรียกว่าตามกันเป็นทสเลยนะครับนี่ <laughs> เดินตามตลอดเวลาครับเฮ้ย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 ผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งอันนี้คือผู้ก่อตั้งนะครับคุณผู้ชมนี่ นะครับ ชื่อว่าน้องแมวนั่นเองนะเดินมาดูแล้วครับ มาเช็คครับผม มาเช็คนะครับ ว่าภูมะเขือเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับ มีกัมพูชาแอบมายึดไหมอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็จะมีธงชาติไทยปักอยู่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ ก็จะมีพลโทบุญสินเนี่ยเขานะท่านได้มาถ่ายรูปตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับเอาว่าไปนั่นอันนี้ในเกมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเต็นท์อะไรต่างๆนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะบรรยากาศคล้ายๆกับต้นไม้ใน Squid Game ยังไงไม่รู้นะ <laughs> นะครับ นี่ตรงนี้คือ ยอดภูมะเขือนั่นเองนะครับ มองไปสุดลูกหูลูกตาตรงนู้นนะ นู่น เห็นไหมน้องๆนู่น นู่นนู่นอะไรก็ไม่รู้นะครับนะข้างล่างนู่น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 มันจะเป็นกัมพูชานะครับนู่นนู่นนู่น กัมพูชาโน่นนู่นนู่นไอ้เหลี่ยมๆนั่นนะกัมพูชาหรือเปล่า ยังไงวะเนี่ยในแมปนี้มันมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่นะครับ พอสมควรนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณภูมะเขือนั่นเอง วันนี้แมปก็อัปเดตมาประมาณนึงนะครับ ซึ่งเรียกว่าน่าเล่นขึ้นกว่าเดิม มีจุดพักผ่อนนะครับ มี จุดภูมะเขือนะครับ จุดยุทธศาสตร์ที่เขายึดกันจริงๆนะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นั่นเองโอเคนะครับ วันนี้พี่น็อตก็มาอัปเดตให้ดูว่าแมปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับพี่น็อตด้วยนะครับว่าแต่วันนี้มาทำอะไรนะ <laughs> มันติดตามมาดีจริงๆนะครับ สงสัยอยากจะออกคลิปวิดีโอ นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้สวัสดีครับน้องอยากออกคลิปถ่ายน้องนิดนึง โอเค